อีตุใหญ่อีตุใหญ่สวัสดีครับอยู่ผมStonIT อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่เกม Avatar Star part 2แล้ว หลังจากที่เราเลือกแปดไปนะครับเราก็ใส่ปืนมาเรียบร้อยครับ ปืนหมูป่าปืนโอ้โหเดี๋ยวดูความแรงครับอ้าวเฮียดูไม่ได้เว้ย โอเคครับมา เขาแข่งฝึกครับ นี่แข่งฝึกออกได้สบายใจจัง ห้องนี้แล้วกัน ไป บอกแล้วครับ เร็วแล้ววู้ เดี๋ยวแม่งดังมาอย่างไวเฮีย ไม่รู้ใครดังบ้างแต่กูดังเฮียเลยเนี่ย เอาปั๊มยาพ่องอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา คนตีนยุงเบยสตงเฮโย เอ้ย เอ้ยเฮียแม่งเอ้ย ห้องตายเถอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดนล้านจนได้นะครับไม่เป็นไรเพื่อนเราฆ่าไป มาไอเกสัตว์มามึงมา มาเจอกูเป็นคนต้องรอบคอบกรรมการเข้า MC หน้าหมามาให้ผมค่าเนี่ยของชอบ มา มา ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยนะครับ เอ้า โคตรเกลียดเลยนะครับ โอเค มา ผมไม่ได้ถนัดสายนี้เลยเอาตรงๆ นี่ปกติผมเล่น snipe เนี่ย ใครก็รู้ assassin แม่งเด่นจะตาย แต่ snipe มันเทพแล้วไงครับคือผมไม่เล่นถึงมันยังไม่เวล30ก็เทพ เนี่ยปืนผมยังแรงกว่าปืนนี้นี่เลย บอกก่อนอย่าหาว่าโม้หาว่าคุย ก็กูโม้อะมา ปุ๊บแพ้ในร้านเกมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งเสียงคนที่เข้าไมค์ไปหมดเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ damage เป็นพัน damage เป็นพันนี่หนู เจอกับกูไม่ต้องหน้าหนีเว้ย โดนลัดกันได้ โอ้ยเอ้ยหัวร้อนแล้วเนี่ยเฮีย แย่กูร้ายกันยังวะ โคตรเกลียดพวกชอบร้านอะ ร้านคืออะไรอะร้านคือแย่งข้าครับ แย่งเฮ้ยเฮีย เอ้าไอ้เฮีย พ่อด้องเหอะแหลกบ่อยยังวะ โอ้โหมาแต่ไกลนี่มัน เทพเจ้าดาวเหนือแล้วเนี่ย โอ้ ปืนแรงมากหมด16เลย ไม่กากนะ มา เอาเฮียโดนเฉย ผมสายเดือดครับเอ้าเฮียโอ้โหโคตรพลาด เฟลมากกู หลุดผ่านแล้วอย่างนี้เอ้ย มันแหลกอ่ะโคตรเซ็งโอ้โหเวล15มึงยังเก่งขนาดนี้นะ ห้องตายเหอะเดือดเกินมาแล้ว เฮีย จะบอกเลยว่าชื่อนี้ตั้งมั่วๆไม่ได้จะเอามาเล่นจริงๆจังหรอกนะ โอ้ค่าอากาศเนี่ยปืนแรงมาเนี่ยก็บอกได้เลย มาแต่ปืนบอมผมแรงสุดไง ประเด็น เด็ดสองสีสัตว์เกี่ยวไหมเนี่ย โดน โอ้ยเฮีย หัวร้อนแล้วเนี่ย แหลกจังเลย โอ้ย แม่โดนจนได้นะครับ เฮียหัวร้อนแล้วเนี่ยสัตว์ ตี ร้อนเกมเมอร์ ไอ้ไม่ทาไอ้ไม่ทาเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยหล่อยเว้ย เกลียดมากครับพวกนี้ แต่อย่าห่วงเลยผมไม่มีมีดมาอยู่แล้ว โอ้ยขึ้นบันไดดีก็ได้มั้งเฮีย แม่งจะแตกแล้วอ่ะ เสือกมาหล่อยกูได้ หล่อยอะมีแค่สไนตัวเดียวก็พอ เรียบร้อยสัตว์ ควย ห้องเป็นกะหรี่แม่ โดนโดน โดนโดน เฮ้ยเหยียดเปียก โอ้โหโดนลัดโดนลัด
เชื่อพี่รออีก10 ชาติอะ
แตก ควายเอ้ย ปลาทูหวานนะเคยกินไหมเอ้าเฮีย
ถั่วไปอยู่ด้วย ก็กูมึงทำไมนี้
หัวร้อนเลยไอ้สัตว์
ลูกตะกั่วจะเอาไหม
วันนี้กูมีควยอ่ะ โมกดูดไหมเออ กูแค้นมานานไอ้สัตว์ ชอบแค้นมานานวันกู
ปั๊มยาปั๊มยา
เออ thank you ใครมาวะ เดี๋ยวดิเฮีย
กดเลข3 เลข4เลย
เออ วู้
กดเลข1ด้วยปั๊มยาปั๊มยาไว้
มึงจะรีบปั๊มทำไมวะ เลือดกูก็เยอะอยู่เฮีย อ้าวอย่าแหลกเฮียกูเกลียด
มาเดี๋ยวกูลองปั๊มยา
ไปมาแล้วเฮียข้างบน
ปึ๊บปึ๊บโอ้โห
ชี้เฉดมั้ง
กูจะปั๊มกับปึ๊บอย่างเงี้ยเลย
ปั๊มเฮียแหละ
แบบปั๊มทีเดียวเต็มเลย
ยากูหมดแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมไอ้สัตว์
แล้วไหนบอกยามเยอะไง
นั่นมาอีกตัวป่ะไอ้สัตว์
กูเห็นสายแท้งอ่ะแต่ละคนอ่ะยาเหี้ยเนี่ยแม่งมีเป็นพันๆนั่นอ่ะ
เป็นพันอ่ะโหยังไงก็ไม่น่าตายไอ้เหี้ย
ตาย
ควายเพิ่มทีละ800อ่ะ
แล้วก็ผ้าเนี่ยประมาณ 3,000 อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเอา
แล้ว
หัวร้อนเลยไอ้สัตว์
เสร็จแล้วก็น่องไก่ด้วยน่องไก่นี่แม่งเพิ่มเลือด
เอ้าไอ้เหี้ยใครไว้สัตว์
โทษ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  ตบเกียน ตบเกียนมากเลย
เมื่อกี้ไม่ได้ใช้มันโดน หนักเลย
ไอ้เหี้ยแม่งหอยกู ไอ้ลูกกะหรี่เอ้ย
ตุกกะลิ
ไอ้เหี้ย แม่งจะชนะเลยไอ้สัตว์ตั้งใจเล่นกันหน่อยดิ
วิ่งที่หนึ่งวะ
ที่หนึ่งเหี้ย
คุย
กูหัวร้อนเนี่ยไอ้สัตว์
หัวร้อนหัวร้อนแล้วอย่าพานดิเพื่อน
หัวร้อนเหี้ยอะไรกูหัวร้อนไอ้สัตว์
อย่าพานดิ
โวยไอ้สัตว์ แหลกเหี้ย หัวร้อน แตก กูเจอคนแล้วเว้ยเชน ไอ้เหี้ยติด จ้าเอ๋อีหนู มาเหอะไอ้สัตว์ โอ้ มึงดูไม่มีปืนเชน ไม่มีปืนไม่มีปืน
ของมึงรอได้กี่วิวะ
ไม่รู้ดิก็นานอยู่ นี่แค่แบบฝึกนะเนี่ย แม่งเยอะขนาดนี้เลย แล้วจะกันเยี่ยม